อ่าสวัสดีค่ะเด็กๆมาเจอกันยามเช้าที่มีอากาศสดชื่นแบบนี้นะคะเด็กๆลองสังเกตข้างหลังคุณครูสิคะเป็นไงคะโอ้หมอกเต็มเลยโหเพราะเมื่อคืนฝนตกหนักเลยค่ะพอฝนตกเสร็จปุ๊บยามเช้าครูรีบมาเดินดูหมอกเลยนะคะจะเห็นว่ามีหมอกนะและอากาศก็จะเย็นสบายวันนี้คุณครูก็เลยเอาหมอกมาฝากเด็กๆวิวสวยๆมาฝากเด็กๆนะคะอ้าวแล้วพูดถึงฝนตก แล้วฝนมันเกิดจากอะไรล่ะคะเออเด็กๆพอจะรู้ไหมอ้าวถ้าเด็กๆอยากรู้นะว่าฝนเกิดจากอะไรเรามาทดลองกันดีไหมคะเด็กๆจะเข้าใจชัดขึ้นนะอ้าวเดี๋ยวตามครูไปทดลองกันเลยค่ะไป
ค่ะเด็กๆวันนี้เราจะมาทดลองการเกิดฝนนะคะอ่าโดยการนำอุปกรณ์ทดลอง ถ้าใครอยากทดลองเด็กๆลองดูนะคะ อุปกรณ์บนโต๊ะเราก็หาได้ง่ายๆเลยมีอะไรบ้างอ่าหนึ่งแก้วน้ำที่มีฝาปิดด้วยแก้วน้ำนี้เด็กๆจะเห็นว่าเออเป็นแก้วกาแฟบางคนเห็นคุณพ่อคุณแม่ดื่มกาแฟก็จะมีแก้วแบบนี้นะคะอ้าวมีแก้วและมีฝาปิดและอันนี้คือแก้วใส่น้ำแข็งค่ะและที่สำคัญอันนี้ก็คือกา น้ำร้อนแล้วเด็กๆจะต้องระวังนะคะในนี้มีน้ำที่ต้มร้อนมากเลยเพราะฉะนั้นเวลาเด็กๆทดลองเด็กๆต้องให้ผู้ปกครองดูแลอย่างใกล้ชิดแล้วเวลาเทต้องให้ผู้ปกครองเทให้นะไม่งั้นเกิดอุบัติเหตุน้ำร้อนอาจจะลวกมือได้นะคะเอาละค่ะเราจะมาทดลองกันนะโดยการเทน้ำร้อนนะคะใส่ในแก้วเปล่านี้ดูนะคะคุณครูเทละ ระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะเด็กๆจะเห็นว่าไอมันพุ่งขึ้นใช่ไหมเราเทแค่นี้พอ อ้าวหลังจากนั้นเอาฝาปิดค่ะ แล้วเราก็ใส่น้ำแข็งนะคะเอาน้ำแข็งไปวางไว้ข้างบนอ่าเด็กๆลองดูนะ แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น อ่าใส่ไป ใส่ไป อ่าเดี๋ยวรอสัก ครู่หนึ่งนะคะเรามาสังเกตการเปลี่ยนแปลง ว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้น บ้างอ้าวลองดูค่ะ
อ้าวเด็กๆลองสังเกตสิคะเด็กๆเห็นอะไรบ้าง อ้าวเด็กๆจะเห็นว่าน้ำหยดลงมาทีละหยดสองหยดใช่ไหมอ้าวแล้วมีขอบขาวๆนั่นเขาเรียกว่าอะไรคะ อ่าละอองน้ำหรือฝ้า หรือเหมือนหมอกนั่นเองนะคะเอ๊ะมันเกิดขึ้นได้ยังไง อ่าเพราะเมื่อกี้เราเทน้ำอะไรลงไป
เราเทน้ำร้อนลงไปนะคะ พอเทน้ำร้อนลงไปเสร็จปุ๊บ เราก็รีบปิดฝาใช่ไหมอ่าเรารีบปิดฝาแล้วเอาน้ำแข็งใส่เลย เพราะฉะนั้นน้ำร้อนมันก็จะมีไอขึ้นมาระเหยลอยขึ้นไปค่ะ พอลอยขึ้นไป แล้วมันก็ไปเจอกับฝาอ่าฝาที่มีอากาศเย็นก็คือน้ำแข็งอยู่ข้างบน มันก็เกิดการควบแน่นกัน และทำให้เกิดเป็นหยดน้ำตกลงมาไงคะ อันนี้มันเป็นปรากฏการณ์ที่ทำให้เกิดฝน เห็นไหมคะ นี่การทดลองทำให้เด็กๆเข้าใจการเกิดฝน แต่เดี๋ยวครูจะอธิบายให้เป็นภาพให้เห็นชัดเจนกว่านี้นะคะ
เด็กๆดูนะคะ ภาพนี้คือแม่น้ำลำคลองหรือทะเลที่มีพระอาทิตย์ส่องแสง โอ้โหร้อนมากเลย แล้วทำให้น้ำก็ร้อนด้วย พอน้ำร้อนก็ทำให้เกิดไอระเหยขึ้นมานะคะ ถูกพัดให้สูงขึ้นไปกระทบกับอากาศที่เย็นกว่าก็เกิดการควบแน่นเป็นละอองน้ำเล็กๆรวมตัวกันเป็นกลุ่มใหญ่ๆที่เรียกว่าเมฆเห็นไหมเมฆสีดำๆเมื่อเมฆมีขนาดใหญ่ขึ้นมันก็เลยตกลงมาเป็นฝนไงล่ะคะ
เอาละค่ะเด็กๆเป็นยังไงบ้างคะการทดลองการเกิดฝนไม่ยากเลยใช่ไหมคะอุปกรณ์ก็หาได้ง่ายๆเองเดี๋ยวเด็กๆอยู่บ้านลองชวนคุณพ่อคุณแม่ ลองมาทดลองทำดูนะคะแล้วสังเกตการเปลี่ยนแปลงเด็กๆจะได้รู้นะคะว่าฝนเกิดขึ้นได้อย่างไร อ้าวเอาละค่ะวันนี้คุณครูก็ได้ชักชวนให้เด็กๆทำกิจกรรมสนุกสนุกกันแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำอะไรต่ออ้าวไปทำกันต่อเลยค่ะ